ที่พวกเราสามคนออกมา แถลงในวันนี้ก็เพราะว่าท่านอาจารย์วันนอร์ท่านก็เป็นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภา ท่านสุชนชาลีเครือก็เคยเป็นอดีตประธานวุฒิสภา แล้วก็ทำหน้าที่รองประธานรัฐสภา ผมเองก็เคยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภามาก่อนนะครับ ต่อประเด็นเรื่องคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ที่มีไปยัง เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรให้แจ้งประธานรัฐสภา ว่าให้ชะลอการลงมติวาระที่สามรัฐธรรมนูญไว้ก่อนนั้นเนี่ย มีประเด็นว่าศาลสั่งเช่นนี้ได้หรือไม่คำสั่งเช่นนี้ชอบหรือไม่ พวกเราก็ได้ปรึกษาหารือกัน แล้วดูจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆดูจากประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านมา ดูจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันแล้วเนี่ยก็ได้ความเห็นสรุปว่าอย่างนี้ครับว่า ศาลไม่มีอำนาจไปออกคำสั่งเช่นนี้กับรัฐสภา แน่นอนศาลจะโต้แย้งว่าเขาบอกไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนเพื่อให้ไปบอกประธานรัฐสภา แต่ความมุ่งหมายก็คือว่าทางรัฐสภานั้นจะประชุมวาระที่สามไม่ได้ ที่เราเห็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ถ้าหากจะมีกรณีให้ทำได้เช่นนี้ ต้องมีไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเท่านั้น นะครับ เพราะว่าอำนาจทั้งสามองค์กรนั้นเนี่ยตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยนะครับ องค์กรใดองค์กรหนึ่งนั้นจะไปก้าวล้ำการใช้อำนาจของอีกองค์กรหนึ่งไม่ได้ แต่ทั้งสามองค์กรนั้นก็มีการตรวจสอบซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสภาออกกฎหมายมานะครับ แล้วมีการเห็นว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ สมมุติเป็นกฎหมายไปแล้ว และมีคดีไปสู่ศาล ก็เป็นเรื่องของคู่ความหรือศาลจะส่งประเด็นไปให้ศาลวินิจฉัย ซึ่งกรณีเช่นนี้รัฐธรรมนูญก็บอกไว้เองว่าศาลต้องรอการพิจารณาไว้ก่อน จะเห็นว่าเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือแม้แต่ขณะที่เป็นร่างพระราชบัญญัติอยู่ผ่านทั้งสองสภาแล้ว ก็นายกต้องนำความนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระปรมาภิไธยต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนไปโต้แย้งว่าร่างกฎหมายดังกล่าวขัดรัฐธรรมนูญ นายกก็ต้องรอการดำเนินการในส่วนนั้นไว้ก่อน นั้นทุกอย่างรัฐธรรมนูญจะกำหนดไว้ทั้งสิ้น ขณะเดียวกันฝ่ายบริหารนั้นการกำหนดนโยบายการเอานโยบายไปปฏิบัติ ก็จะถูกตรวจสอบทั้งโดยสภาและโดยศาลว่ากระทำโดยชอบ ด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละองค์กรตามรัฐธรรมนูญนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่ส่วนของตน แล้วก็มีการตรวจสอบถ่วงดุลกัน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งรัฐสภาได้ ก็หมายความว่าสั่งสภาผู้แทนก็ได้ สั่งวุฒิสภาก็ได้ หรือดีไม่ดีจะสั่งศาล ยุติธรรมสั่งศาลปกครองเข้าไปได้อีก เพราะทุกคนก็เป็นทุกองค์กรก็เป็นองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตย ในนามของประชาชนทั้งสิ้นนะครับ นี่คือคือประเด็นที่สำคัญ ประการต่อมา อาจจะมีการโต้แย้งว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กรต้องปฏิบัติตาม อันนั้นรัฐธรรมนูญเขียนว่าถ้าเป็นกรณีเป็นคำวินิจฉัยเป็นคำพิพากษา ซึ่งจะออกคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษานั้นได้มีขั้นตอนต่างๆ เช่นว่าต้องมีองค์คณะในการองค์ประชุมอย่างน้อยห้าคน แต่ละท่านต้องทำคำวินิจฉัยส่วนตนมาก่อน แล้วก็มาแถลงต่อที่ประชุมนะ เมื่อจะมีคำวินิจฉัยส่วนกลาง ก็ต้องพูดถึงความเป็นมา พูดถึงข้อกล่าวหาสรุปข้อเท็จจริงนะฮะ ข้อกฎหมายเหตุผล แล้วก็การอ้างอิงกฎบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆ นี่ก็คือนี่คือคำวินิจฉัย ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะไปผูกพันองค์กรใดๆแต่อย่างใดเลย เป็นแค่คำสั่งรัฐธรรมนูญซึ่งอาศัยข้อกำหนดที่ตัวเองออกมาไปโยงกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งกรณีนั้นเองเนี่ยถึงแม้จะใช้เราเรียกสั้นๆวิแพ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้คนที่ไปร้องเนี่ยเขาขอให้ศาลสั่ง นี่เขาก็ไม่ได้ขอ นี่ก็ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งจะเห็นได้ชัดว่า ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องออกพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในเรื่องวิธีพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญภายในหนึ่งปี ซึ่งนี้ก็เกินมาก็ไม่ได้ออก ระหว่างชั่วคราวนี้ก็ให้ออกพระราชกำหนดไปก่อน ก็เท่ากับว่าวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นออกโดยคนเก้าคน จะไปกำหนดให้สมาชิกรัฐสภาห้าร้อยคนปฏิบัติตามข้อกำหนดที่คนเก้าคนกำหนด ถ้าเป็นพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและออกโดยสภาถูกไหมฮะที่มาจากประชาชน แล้วไปกำหนดให้สภานั้นต้องฟังศาลรัฐธรรมนูญออกคำสั่งเช่นนี้นะ ยังจะพอฟังได้ว่ามาจากประชาชนมันมีเหตุผล นี่ไม่ใช่คนเก้าคนไปออกข้อกำหนดแล้วมาสั่งคนห้าร้อยคนว่าอย่าลงมติวาระสามนะ ผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้สำคัญ และอีกประเด็นหนึ่งผมคิดว่าท่านอาจารย์วันนอร์ท่านสุชนน่าจะกรุณาเสริมได้ก็คือว่าถ้าให้ศาลรัฐธรรมนูญทำเช่นนี้ได้ออกคำสั่งเช่นนี้ได้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อระบอบประชาธิปไตย ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสภาต่อไปอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะกลับมาสู่ประเด็นสุดท้ายก็คือว่ากรณีเนี้ยที่ศาลรับคำร้องเนี่ยมันเข้ามาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ ไม่ทราบท่านอาจารย์วันนอร์มีอะไรไหมครับ